อ่าสบายดีพี่น้อง
มาพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเด้อ
ยับเข้ามานะเจ้ายับเข้ามานะตรงนั้น
สบายดีจ้า
อืม
กินข้าว
เออจริงๆยับเข้ามาพี่
อืมเออยับมาสิ นี่นี่นี่ลูก
อ่ะสบายดีพี่น้อง
ยับไปพุ่นนะเฮ้ยให้ลูกนั่งนี่
เออมามา
เจ้าเลยยังนั่งอยู่ผู้เดียว
เอา โอ้ยสากแบตไว้ก่อนเด้อ แบตเบิด
อืมกินกินกินเลยกินเลย ติ๊บเข่ามาให้นะสาวนี่ค่ะ นี่ลูกขวซีนเจ้านี่มากินไว้ นี่ขวซีนมันใส่ถุงไว้
นี่เอา
อืม
นี่พัก
อืมเอาหน่อยก็ตัดหลับปีพี่น้อง ผมกินกะ
ส่งเขาหน่อยค่ะแม่ มาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านลาบซีนมื้อนี้
อืม ลาบพี่พี่น้อง
ต่อยกันเห็ดพี่น้องเลย
กิน
นะ
ง่ายกิน กินแล้วก็เพิ่นจะอนามัยเฮือนให้ หอบเฮือนหอมแปลงขึ้น มากินไปตลาดให้เด้อ กินของแล้ว
อืม
อืม เราดังๆให้แหละอยากคำเพลงเลย
อืม
เอาไปซื้อ
อืม
น้ำยาถูเฮือนยังบ่เป็ดยังบ่
ยังอยู่
แผบยังบ่
เก็บยังอยู่
อืมน้ำยาปลาขนมยังบ่
ยังอยู่สามซอง
อืมตัวใดเบิดตัวยังแล้วก็ซื้อมาเลย จ่ายตลาดเลย เขียนใส่รายการไปซื้อ เป็นอะไรเขายื่นให้เขาโลด ห้านแว่นนั่นล่ะ แม่เอ้ย ไม่แม่ป้อนเขามะ ไม่นอนแล้วกินน้ำต้มนะ
ถึงหมดเลย
อ้ำอ้ำอ้ำ
อืมเออดูตังค์แล้ว
อ้ำมาพี่ มาพี่มาใกล้แม่พี่ อ้ำ
อืม
กินน้ำต้มกับสมพด
อืม
เนาะ เห็ดเองตีเองพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เป็นยังเห็ดกับข้าวก็แซ่บยังวะ
เป็นไรเอง ไอ้คืออะไรนะ
หยาบบ่
อืม เอ๊ะยัง
ทั้งเสียงเที่ยวนี่ มันหยาบ ตัดอยู่บ่ผม บ่ตัดอ่าแล้วแต่มัก อันเดะตัดอยู่บ่ผม ใส่หัวเลยแม่บัดนี้
อืม เป็นวันยาวซักตลอดอยู่
อืม
อืม
หมักผมยาว
แม่น
สระผมเลยเด้อไปหมักผมยาว ทำความสะอาดเลยเด้อคุณเจ้า
อืม มีช่างตัดผมก็มีต่างหาก โอ้อ๋อบ่ฮะ
อืม
อืม
ไอ้มนเอากองเตอร์มาป่ะ มาไทยเลย
โอ้ไม่ได้ดอก
มานะยังคือเยอะเหรอ
สองเหรียญก็บ่ได้
เออ เนี่ยหยาบโพด
หืม มันยังลูก ได้กินจีนกินมัน
ติปัญญาโพด
อืม กินยังมันจังอ่อนนะลูกขนมไข่ป่ะ
ไม่น่าใช้ไข่ตุ๋นมากิน
อืมแนวมันอ่อนนะความ ไข่ไข่ตุ๋นนะมันกินนะเฮ้ย ไข่ไข่ตุ๋นกินนะลูกเอ้ย เห็ดเป็นป่ะ
เปิดเนาะ
ไอ้ตุนเป็นบ่ ไอ้ตุนก็ ก็ให้เครื่องปรุงกันนะหรือว่า ใส่โต๊ะใครใส่กัน
ใส่น้ำแล้วกันหนึ่ง
อืม
ไปหน่อยต้องพัดหน่อยแล้ว บาง บางบาง แปลงใหญ่จังผ่าน มันแปลงอ่อน
อืม
ไปกินจุโดนเลย มันน่าเช็ดจุกินก่อน
อยากกินดิบบ่
อ่ะซอยจุ
เจ้าก็กินบ่ดิบ หึ
บ่
หมักบ่ดิบ
เอาตลาดมะนาวก่อน
นี่นะไอ้ตาม มันรีบกับสดบ่ได้ มันตามเนื้อแล้วเนาะ
อืม
นึกเครื่อง ก็สิว่าอะไรได้อ่ะอืม ให้ฮอดมื้อนั้นก่อนเนาะ แม่นบ่อืม
สดแล้ว
ให้สิบอกไปก่อน
ก็หานสดเนาะ
หาเขาตกพูดก่อน
ไปซื้อเอาสามโมงรถ
ลงปัดตัว
สามโมงเช้าตื่นรถซื้อเอา โลนึง
มือได้กินเด็กๆก่อนพี่น้อง
อืม
เรากินมาจากบริโนอนเนาะ คือมาบอก เราสมมตินอนตรงเกี่ยวกับบ่ายสอง บ่ายสามแจ้งก็ได้ บริเบียกคือตอน เผารถอยู่มาเมฆ
เผารถได้ยานไฟ
อืม
ใครจับรถก็เธอจะได้ขึ้นรถนะ คือใต้ไฟไปจริง แค่บอกฉันเจ้ากินเขาวกินน้ำนะฮะ
อืม
น้ำน้ำปากน้ำคอนะ
เอาแล้วก็สุดยังลาบซีนนี่แหละเนาะ
อืม
มาลาบซีนก็จะบ่แซ่บเนาะเนี่ยได้อันนี้ก็ได้
ข่อยคือบ่แซ่บป่ะ
กินยังไงสิแซ่บ
ต้มต้องไปเปื่อย
อืม
ต้องเห็ดใจเย็น
นี่แหละก็ยิ้มมันจะได้เลย
อิ่มแล้วบ่ กินยังอิ่มอ่ะ
เอาแล้ว
ข่อยยังบ่เห็นจะกินข้าวกินน้ำเลย
เอาอิ่มก็อิ่มพี่น้อง
ข่อยไปธุระข่อยเด้อมัน
กินน้ำมาได้พี่น้องสบายครับ
เผาเฮือนเด้อ
อืม อย่าลืมทำงานเดี๋ยวเด้อ
เออเออไปทำงานให้ดอก
ๆจะแซดว่าน้ำเขาว่าจังไรแม่นบอกของเจลอย
แม่นแม่น เดี๋ยวถามให้
สดน้ำแกงสดน้ำแกงสดสดสด โอ้ยแซ่บ
ไม่ใช่ร้อยหน่อย เป็นคนไปจืด
ต้องไปต้มอีกเลย
ค่อยเรื่องนะ เจ้าที่จ้างขอไปเทศนะ จ้างเธอก็
คุณรวยเลยค่ะ
เป็นกะเล่สามสิบพันกีบ ข่อยยังร่วมกับอ้ายแล้ว อ้ายแล้วเป็นคนหับเหมาอาศัยเป็นนายหน้า
ข้าวเหนียวนะ
มักเห็ดอันจ้างถือโทษนะ
อาศัยกินเงินแบบไอ้น้องจ้างเขานี่แหละอ้ายแล้วเป็นนายหน้าคุมงานเนี่ยนะเบิด อ้ายแล้วมาจ้างต่อแบบ กินเงินเปอร์เซ็นต์น้ำน้องมัน
อืม เราที่ถามเขาอยากได้คนงานโบอยากได้คนงานหลักก็ต้องเอาเขาอยากเห็นโตคนพร้อม เอาโตคนไปน้ำ
เออคนกับคนดีๆแล้วว่าสิ กับบ่ได้ ครบสิบสองประการเนาะ
เออก็ยกน้ำยกในชื่อมันก็ได้เนาะยกน้ำดื่มเนี่ยอันนั้นเขาขายน้ำดื่ม
หูตายังมา อ่าคนพิการก็ว่ามันหา
โรงงานทำอนามัยบ่
อ่า โรงงานน้ำดื่ม
ครบสิบสองประการเบิดสามสิบสองอย่าง
เขาว่าแต่เฮิงแล้วจะให้คน
เออหึงเลยได้เลย
เขาได้คนหนึ่งจ้าไป
เออเดี๋ยวจะไปถาม หึงแล้วเขาประกาศนะ
สดน้ำ นี่
เอ้าโอเคเนาะคลิปนี้กันเนาะขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เด้อครอบครัวอุ่นใหญ่ ช่องอุ่นใหญ่บ๊ายบาย